ข้างหน้าเรานะคะคือองค์พระพิฆเนศนะคะขี่สิงโตนะคะขี่ราชสีห์ แล้วอยู่บริเวณโดยรอบนะคะเราจะมีตึกสูงๆ ตั้งเป็นแท่งๆนะคะ เพื่อนนึกออกไหมว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนอะไรนะคะแล้วตอนนี้ก็คือสัญลักษณ์ของคำว่าฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์คือนกที่สามารถฟื้นคืนชีพตนเองลุกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ แล้วเราก็อยู่ในบริเวณที่มีตึกนะคะสูงๆ เป็นเสาสัญญาณนะคะล้อมรอบบริเวณ ที่เจี๊ยบยืนอยู่ตรงนี้นะที่เจี๊ยบยืนอยู่ตรงนี้นะคะเราจะมีตึกเห็นไหมคะ และที่สำคัญนะคะ และที่สำคัญ เราจะดูขึ้นไปบนท้องฟ้านะ ก็จะเห็นดวงดาวดวงแรกนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นดวงที่สอง เห็นดวงที่สองไหมคะ ถัดมาก็จะเป็นดวงที่สาม แล้วจะเพื่อนเห็นหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นดวงที่สี่ มีทั้งหมด7ดวงนะคะตรงนี้บริเวณนี้มีทั้งหมด7ดวงรวมถึงดาวตรงกลางอีก1ดวงด้วยหมายความว่า ในขณะนี้นะคะเจี๊ยบยืนอยู่บนใต้ท้องฟ้าที่มีดาวล้อมรอบเป็นวงกลมเราทั้งหมด7ดวงแล้วมีอาคารนะคะสูงๆ ซึ่งเป็นใจกลางของความมั่งคั่งนะคะ เป็นใจกลางของ การเจริญก้าวหน้า พัฒนา อย่างมากนะคะอยู่รอบๆตัวเรา นี่คือสัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่มีอยู่ใน เครื่องหมายของพีระมิด แล้วก็เมืองโบราณ ของทาง แอตแลนติสก็ดีนะคะหรือทางอียิปต์ที่มี สัญลักษณ์รูปพลังงานต่างๆซึ่งตรงนี้ค่ะมันเป็นหัวใจนะคะหัวใจหลักหัวใจสำคัญก็คือเจี๊ยบเนี่ย ตั้งเป้าไว้ว่าจะนำพีระมิดนะคะมาตั้ง บริเวณต้นไม้เห็นไหมคะที่เห็นแสงไฟอยู่ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้นั่งสมาธินะคะที่นี่ตั้งแต่ตอน4 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่ม ที่นี่ก็ปิด4 ทุ่มนะคะก็มาสัก3 ทุ่มแล้วกันนะเพื่อให้เพื่อนๆเนี้ยค่ะมาจูนความสำเร็จแล้วก็คนที่ไปโดน จิ้มมานะคะไปโดนจิ้มมาก็สามารถที่จะใช้สนามพลังงานของพีระมิดเนี่ยค่ะดึงนะคะใช้เป็นสนามควอนตัมดึงพวกสารต่างๆออกมาจาก DNA เราได้ เราสามารถปลดล็อก DNA ของเรากลับคืนมาได้นะคะ อย่างง่ายดายมากๆนะคะ แล้วก็มาจูนนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังและปรารถนาที่นี่ก็จะมีพลังงานดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าในทาง พีระมิดของอียิปต์เนี่ยก็จะมี ตัวสปริงใช่ไหม คะ อันนั้นก็คือสัญลักษณ์หนึ่งแล้วที่นี่ก็มีเช่นกันนะคะ ท่านสามารถมาเปิดประตูพลังงานที่นี่ได้ เปิดประตูพลังจักรวาล เปิดประตูแห่งญาณปัญญาที่นี่ได้ แล้วก็ ค้นหาความสำเร็จของตัวท่านเอง ไม่มีใครหยุดยั้งความสำเร็จของเราได้ ขอให้ท่านมุ่งมั่นเถอะค่ะ มันก็เช็คเช่นเดียวที่จะมุ่งมั่นมาที่ตรงนี้นะคะ มาหาทุกๆสถานที่ที่จะไปก็อยากจะมาแบ่งปันนำองค์ความรู้ของเจี๊ยบเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิพีระมิดมาแบ่งให้กับเพื่อนๆได้มาศึกษาเรียนรู้กันนะคะ เชื่อว่าเจี๊ยบจะได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ วันธรรมดานะคะ อาจจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเพื่อนๆเลิกงานแล้วก็อาจจะแวะมาที่นี่นะคะ เรามานั่งสมาธิตอนกลางคืนด้วยกัน อากาศดีมากดีมากจริงๆเลยนะคะ เหมาะมากเหมาะมาก โอเค